ช่วงนี้เราจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง Honda Forza ว่าจะมีการปรับปรุง เพิ่มเติม เปลี่ยนแปลง และหลายคนสอบถามเข้ามาถึงว่า Forza 400 จะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ ตามที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน์จริงหรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในงานมอเตอร์โชว์ 2018 ปลายเดือนมีนาคม พศ 2561 ที่ผ่านมา Honda ได้มีการเปิดตัว Forza 300 สกูตเตอร์เครื่องยนต์ 300 ซีซี ที่มีการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ซึ่งได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง ด้วยยอดจับจองถล่มทลายเกินความคาดหมายในงานมอเตอร์โชว์ปีที่ผ่านมา นับถึงวันนี้เป็นเวลา 10 เดือน Forza 300 สร้างตัวเลขการขายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หลังจากที่ปล่อยให้ Yamaha XMAX 300 ขายแต่เพียงผู้เดียวมายาวนานกว่า 1 ปี และในช่วง 1 ปีที่ผ่านมานี้ Honda Forza 300 เป็นคู่แข่งรายสำคัญของ XMAX 300 ทั้ง 2 คัน 2 ยี่ห้อ 2 รุ่น ทำให้สถิติการขายของรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์รุ่นใหญ่ทำได้เกินกว่า 2 เท่าครึ่งในช่วงที่ผ่านมา เรียกได้ว่าทั้ง 2 คันต่างก็ช่วยกันสร้างตลาดให้มีการขยายตัวที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 1 ปีถึง 2 ปีที่ผ่านมา โดย XMAX 300 นั้นนะครับวันนี้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมเป็น XMAX 125 XMAX 250 และ XMAX 400 ออกขายในยุโรป ขณะที่ Honda เองก็มี Forza 125 Forza 250 และ Forza 300 ขาดแต่เพียง Forza 400 เท่านั้น ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าตลาดมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในยุโรปนั้นมีการแข่งขันที่สูงมาก มีมากมายนับ 10 แบรนด์นะครับในยุโรปที่มีการเปิดตลาดสกูตเตอร์แข่งขันกันอย่างดุเดือด ทั้ง 125 250 300 และ 400 ซีซี แต่ว่าเมืองไทยของเรานั้นนะครับตลาดค่อนข้างแคบ มีเพียง 2 ค่ายเท่านั้นที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด ก่อนหน้านู้นก็มี SYM จากไต้หวันนะครับมาเปิดตัวในเมืองไทย แต่สุดท้ายปิดตัวไปเรียบร้อยโรงเรียนจีนไต้หวันครับ ต่อคำถามที่ว่า Forza 400 จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยหรือไม่ ตอบได้เลยครับว่าไม่มีทางอย่างแน่นอน ถ้าเป็นการเปิดตัวที่ยุโรปนั้นเป็นไปได้สูงมากครับในช่วงปลายปีนี้ แต่ก็อย่าเพิ่งหวังครับว่าจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยของเรา เพราะว่า Forza 300 นั้นเพิ่งขายไปได้เพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น กว่าจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต้องรออีกอย่างน้อยก็มี 1-2 ปีข้างหน้า Yamaha XMAX 400 ก็เช่นกันที่หลายคนสอบถามเข้ามา ยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอนครับ เรื่องราวระหว่าง Forza 400 และ XMAX 400 จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ